ครับ Mobilio นะครับ Honda Mobilio นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เข้ามาทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศ กรองแอร์ กรองเกียร์นะครับ คันนี้ก็เข้ามาตรวจเช็คแล้ว ลูกค้าใช้มาประมาณแสนแสนห้านะครับ ก็หลุด warranty จากศูนย์ก็เลยเข้ามาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ที่ร้านธนกิจเรานะครับ ตอนนี้ก็เราเช็คออกมาแล้ว กรองแอร์นะครับ กรองแอร์ดำมาก แล้วยิ่งกรองอากาศดำมากเลย เราก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวนี้น้ำมันน้ำมันเครื่องที่เราจะใช้เนี่ยฮะ เราก็จะใช้ของในกลุ่มของ H-TEC สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ H-TEC สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัว ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ในจำนวน สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด กว่าลิตรนะครับ แล้วก็ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์นะครับ เราก็จะใช้น้ำมันเกียร์อัลฟานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็ใช้ ซี วี ที เอฟ ของ Alpha นะครับ เปลี่ยนกองเกียร์ไปพร้อมกันเลยนะครับ เปลี่ยนกองเกียร์ไปพร้อมกันเลย กองเกียร์ที่อยู่ข้างในนะครับ สนใจนะครับ ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ แล้วก็ service เปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศนะครับ ได้ที่ร้านธนกิจออโต้เซอร์วิสครับ ขอบคุณครับ